กรุณาสงสารจิตตัวเอง มุทิตาจิตตัวเอง อุเบกขาจิต ตนเองให้เป็น ตาที่มีสี่ขาก็คือว่า คนที่เข้าสู่การปฏิบัติธรรมเข้าสู่กรรมฐานนั้น คนคนนั้นจะต้องมีพรหมวิหารธรรมสี่เป็นอันดับแรก ไม่อยากจะให้จิตดวงนี้ ไปเกิดในภพภูมิใดๆอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวาอินทร์พรหมหรือสัตว์เดรัจฉานสุรกายสัตว์นรก เราได้เห็นสัตว์เห็นสัตว์เดรัจฉานถ้าจิตไปอยู่ในภพภูมินั้นจะเป็นยังไงบ้าง ก็ลองนึกดูนึกภาพที่เห็นตัวนะ ไม่ต้องไปรวมถึงจิตก็คือว่าอารมณ์ใดที่เข้ามาในจิตนี้ มาปรุงแต่งจิตดวงนี้ ให้โลภบ้างโกรธบ้างหลงบ้างอิจฉาริษยาคาดพยาบาทจองเวรบ้าง ให้ปัญญาพิจารณารู้แล้วก็ลดก็ละก็วาง ทำจิตเป็นมัชฌิมาเฉย สรุปก็คือดีก็ไม่เอาชั่วก็ไม่เอา
คะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโต ซ้ายยังหนอ ขวา ยังหนอ หนอ ขวา ยังหนอ ซ้ายยังหนอ